โอเค ทางนู้นก็เป็นด่วนพิเศษหนึ่งสี่นะครับ เชียงใหม่กรุงเทพอภิวัฒน์ ส่วนร้านหนึ่งก็จะเป็นหนึ่งศูนย์เจ็ดกรุงเทพอภิวัฒน์เด่นชัย
ผู้โดยสารโปรดทราบผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะเดินทางไปกลับขบวนรถเร็วเที่ยวขึ้นกับขบวนที่หนึ่งศูนย์เจ็ด รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีเด่นชัย ผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารที่พร้อมแล้วโปรดเตรียมสิ่งของสัมภาระท่าน รอการโดยสารในชานชาลาที่หนึ่งค่ะ ผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารกลับขบวนหนึ่งศูนย์เจ็ดรอการโดยสารในชานชาลาที่หนึ่งค่ะ
โอเค ตอนนี้หนึ่งศูนย์เจ็ดก็มาแล้วนะครับอ่า โอเค ทางนู้นก็เป็นด่วนพิเศษหนึ่งสี่นะครับ ที่ตอนนี้เนี่ยก็เสียเวลามาเหมือนกันนะครับ อยู่ที่สิบกว่า พอออกชุมแสงไปแล้วเนี่ยอาจจะยี่สิบกว่าก็ได้นะครับ สำหรับหนึ่งศูนย์เจ็ดตอนนี้เนี่ยอยู่ที่เจ็ดสิบกว่านาที นะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันสุดท้ายในการถ่ายของขบวนเก้าถึงห้าหนึ่งนะครับ พอถ่ายเสร็จปั๊บก็จะงดถ่ายชั่วคราวทันที นะครับ อ่า โอเค หนึ่งศูนย์เจ็ดก็มาแล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าหนึ่งสี่ได้หัวจากรถหนึ่งหรือรถสองในการทำขบวนขากลับ นะครับ โอเค เข้ารางสองมาแล้วครับ นะ บางทีคลิปหนึ่งนาทีมันนานเนี่ยขออภัยนะครับ นะ โอเค หมายเลขอะไรฮะ เค เอส วาย แน่นอนนะครับ เปิดปิดไฟนะครับ ไฟสีแดงมาแต่ไกล หมายเลขอะไรฮะวันนี้ ขบวนหนึ่งสี่นะฮะ เชียงใหม่กรุงเทพอภิวัฒน์ ก็ถ้าถ่ายหนึ่งสี่กับหนึ่งศูนย์เจ็ดเสร็จเนี่ย เราก็เหลือสองขบวนคือหนึ่งศูนย์กับห้าหนึ่งนั่นเอง หมายเลขอะไรฮะ ล็อตหนึ่งหรือล็อตสอง เดี๋ยวนะเพื่อนๆ เดี๋ยวนะ หมายเลขอะไรเดี๋ยว เดี๋ยวก่อน ห้าสอง เฮ้ย ห้าสองสองห้าเพื่อนๆ ล็อตสอง ใช่ฮะ ใช่ ห้าสองสองห้า ล็อตสองครับ โอ้โหย ได้คีดไว้ห้าสองสองห้าล็อตสองมาทางขบวนนะครับ อ่า โอเค ตอนนี้ล็อตสองเนี่ยก็สามารถทำขบวนด่วนด่วนพิเศษได้แล้วนะครับ อ่า ก็คือตั้งแต่ห้าสองสองหนึ่งถึงห้าสองสามห้านะครับ ล็อตสามเนี่ยเป็นล็อตสุดท้ายเนี่ย ตอนนี้ก็มาถึงชุมทางศรีราชาแล้วเหมือนกันเป็น ห้าสองสามหกถึงห้าสองห้าหนึ่งมั้ง นะครับ ถ้าผิดขออภัย อุ้ย อารมณ์เหมือนด่วนพิเศษสามแปดสี่หกอ่ะขบวนหนึ่งสามหนึ่งสี่อ่ะนะครับจะพ่วงคล้ายๆอย่างนั้นเลย นะครับนะ เฮ้ย ได้ ดูป้ายได้อยู่ ได้เคส วาย ห้าสองสองนะครับล็อตสองมา แสดงว่าเมื่อวานก็ทำขบวนหนึ่งสามมาด้วยเช่นกัน โอเคหนึ่งศูนย์เจ็ดก็กำลังมานะครับอ่านี่ก็เป็นขบวนหนึ่งสี่นะครับเชียงใหม่กรุงเทพอภิวัฒน์ก่อนหน้านี้รถมาเสียเวลามาสิบห้ากว่านะครับเอาง่ายสิบกว่านาทีนั่นแหละนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าตอนออกชุมแสงเนี่ยรถจะเสียเวลาเพิ่มอีกกี่นาทีนะครับตอนนี้เนี่ยรถล่าช้าอยู่ที่ ขอนับนึงนะ ตอนนี้รถล่าช้าอยู่ที่สิบแปดนาทีนะครับ หนึ่งสี่นะหนึ่งสี่ โอเคมาแล้วครับหนึ่งศูนย์เจ็ด เครื่องกั้นลงเลยนะครับอ่า โอเค ก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันสุดท้ายนะครับที่จะถ่ายเนาะหลังจากนั้นก็จะงดเลยนะครับนะงดถ่ายชั่วคราวเพราะว่าถ่ายเป็นวันสุดท้ายแล้วกันนะครับก่อนที่เราจะเดินทางกันในวันที่สิบสองเมษายนที่จะถึงนี้ นะครับโอเคหนึ่งศูนย์เจ็ดมาแล้วครับ อ่า ชั้นสามมีแบบด้วยเหรอเพื่อนๆ ดูดิมีกระจกใสด้วย ปรับปรุงใหม่เหรอเนี่ย ผมไม่รู้นะ นะครับใครรู้ก็คอมเมนต์บอกได้อ่าโอเคมาแล้วครับหนึ่งศูนย์เจ็ด กรุงเทพอภิวัฒน์เด่นชัยนั่นเอง เครื่องกั้นลงก่อนใครเลยอะ <laughs> พอหนึ่งศูนย์เจ็ดจอดปั๊บหนึ่งสี่จะออกทันทีนะครับ อ่า บางทีเวลาล่าช้าเนี่ยผมอาจบอกไม่บอกนะครับแล้วแต่อารมณ์เนาะ โอเคมาแล้วฮะหนึ่งศูนย์เจ็ด อัลสตอมใช่ป่ะเนี่ยอัลสตอมฮะ หมายเลขอะไรฮะวันนี้ สี่หนึ่งหนึ่งสาม หนึ่งศูนย์เจ็ดนะครับ
ปลดปล่อยขบวนชานชาลาที่สองโปรดระมัดระวังอันตรายด้วยค่ะ
คันที่หก
ผู้โดยสารโปรดทราบที่สถานีชุมแสงที่สถานีชุมแสง
ฮะ What
ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะไปเที่ยวสถานีชุมแสงโปรดนำสิ่งของสัมภาระของท่านมาตรวจสอบขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อย ขบวนรถที่จะออกจากสถานีเป็นขบวนรถเร็วขบวนที่หนึ่งศูนย์เจ็ด
โอเค รางสองก็เป็นหนึ่งสี่ที่กำลังออกนะครับ อ่า
รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีเด่นชัย
กรุงเทพอภิวัฒน์เด่นชัยนะครับอ่า
ผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารที่ก็ได้โปรดนำสิ่งของสัมภาระของท่านขึ้นขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยค่ะ
รถเร็วช่วงกลางคืนนะครับอ่า โอเค นี่ก็เป็นการมาเจอกันของขบวน หนึ่งสี่กับหนึ่งศูนย์เจ็ดนะครับปกติเนี่ยหนึ่งศูนย์เจ็ดถ้าตามเวลาเนี่ยจะรอจะรอหลีกด่วนห้าสอง นะครับอ่า โอเค ผู้โดยสารยังลงไม่หมดนะครับอ่า โอเค รางสองก็เป็นด่วนพิเศษหนึ่งสี่ที่ออกไปนะครับ ใช่ไหมเนี่ย มันมืดหน่อยขออภัยนะครับอ่า โอเคไฟเขียวได้ นะครับอ่า
ขบวนรถเร็วขึ้นขบวนที่หนึ่งศูนย์เจ็ดออกจากสถานีชุมแสงไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี บางขุนนาง ตะพานหิน พิจิตร เป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ
อุ้ยอันนี้ไม่มีไฟทุกคน เนี่ยคันนี้ไม่มีไฟนะครับเหมือนไฟมันดูแบบดำๆเนาะ แต่ไม่เป็นไรมืดมืดก็ใช้ได้อยู่นะฮะ โอเค ออกไปอย่างสองขบวนฮะหนึ่งสี่หนึ่งศูนย์เจ็ดอ่า เดี๋ยวไปเจอทิ้งตอนหนึ่งศูนย์และด่วนห้าหนึ่งเลยนะฮะ สองขบวนสุดท้ายและเป็นครั้งสุดท้ายที่ถ่าย อ่า หนึ่งศูนย์เจ็ดแล้วนอนพ่วงท้ายอยู่แล้วนะครับโอเคเดี๋ยวบอกนะฮะว่าสองขบวนล่าช้ามาเท่าไหร่กันบ้างบาย